แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์จากสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็มีข่าวจากสมาคมฌกส.อสม.มาแจ้งให้อสม อสส ทุกท่านได้ทราบนะคะ รอบนี้ก็เป็นรอบรับรองประจำเดือนพฤษภาคม 2564 ค่ะ คณะกรรมการมีการประชุมกันเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 ค่ะ สำหรับการรับรองรอบนี้ก็เป็นการรับรองสมาชิกที่เสียชีวิตระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 เมษายน 2564 นะคะ ในรอบนี้รับรองสมาชิกที่ 860,000 คนค่ะ มีสมาชิกอสมที่เสียชีวิตในเดือนนี้ 414 คนค่ะ จำนวนเงินที่อสมแต่ละคนจะถูกหักก็ 207 บาทค่ะ ก็จะหักจากอสม 50 สตางค์ต่ออสมที่เสียชีวิต 1 คนนะคะ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่ทายาทจะได้รับในเดือนนี้นะคะ ก็จำนวน 430,000 บาทค่ะ ไม่น้อยเลยนะคะ สำหรับการเสียชีวิตสะสมตั้งแต่มีสมาคมมาก็มีผู้เสียชีวิตมาแล้วทั้งสิ้น 5,575 รายค่ะ และทางสมาคมก็จะทำการหักเงินสงเคราะห์ให้แก่ทายาท โดยหักจากบัญชีอสมในวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 ซึ่งเป็นวันที่เงินค่าป่วยการออกนะคะ แล้วจะโอนให้แก่ทายาทของสมาชิกอสมที่เสียชีวิตในวันไหน สำหรับทายาทของอสมที่เสียชีวิตแล้วก็ส่งเอกสารครบก็จะได้รับการโอนเงินในวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ใครที่ยังไม่ส่งเอกสารหรือส่งยังไม่ครบก็รีบส่งมานะคะ ถ้าช้าท่านก็จะได้รับช้าออกไปอีกค่ะ ค่ะ อสมของเราก็เป็นผู้ทรงคุณค่าตั้งแต่มีชีวิตอยู่เลยนะคะ ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่ดูแลชุมชน และพอเสียชีวิตก็ยังมีมรดกให้ลูกหลานค่ะ ก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกสมาคมฌกส.อสมไว้นะคะ จ่ายไม่แพงค่ะ แต่ว่าค่าตอบแทนก็เยอะ เพราะว่ามันเป็นการดูแลกันในกลุ่มสมาชิกของเราค่ะ คนที่ไม่ใช่อสมก็ไม่สามารถที่จะเป็นสมาชิกได้นะคะ ก็ดูแลกันไปค่ะ ทำบุญร่วมกันค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ แล้วถ้าท่านไหนมีคำถามก็สอบถามมาได้นะคะ ใต้คลิปนี้เลย ถ้าจะแนะนำอะไรก็แนะนำมาได้เช่นกันค่ะ ใต้คลิปเช่นกันนะคะป้าปอก็ยินดีรับฟังแล้วก็ยินดีตอบคำถามของทุกท่านถ้าตอบได้นะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวดีๆเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่จะได้มาแจ้งเตือนกันสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ